เก็บ่นเก็บไว้นตู้เอาไว้นตู้โซ่ใยห,หนูเราไปทำความสะอาดเรื่อยจอไดไม่เอยมาบอกสู่พี่น้องฟังโอ้ยเก็บบานใยห,หนูเอื่นกระปภาษาไทยเรียกกะลามะพ้าวนี่กับม้ฟีมือของไอบ้บวยนี่ทำจากกะลามะพ้าวหรือบานด้ไปิดจอเนาอพี่น้อง ตักน้ำเอ,อยียงน้อยหินจอยพองกระบวย y เป็นว่าบวยนี่ทำจากกะลามะพร้าวหรือว่ากระบวยเห็นว่าพี่น้นองกระบวยไอ้เงาะใยห,หนูเห็ดเด้นี่กระบวยตักน้ำทำจากกะลามะพร้าวนะคะเงาะใยห,หนูงามบ่พี่น้องมืง่อใยห,หนูบริปิสายพันวาไฟฟาจะดับใยห,หนูทำพรมสะอาดบ้านเลยไปเจอสิ่งนี้ กบินเดวอยากินอีกพี่น้องมันจะออกเพราะว่ามันหอมนาะพี่น้องเนาะจะพาไปตากน้ำนะคะนี่ยายหนูไอ้ทำความสะอาดบ้านยายหนูงามบอกพี่น้องืัอนี้ยายหนูบริไปใส่พันวาไฟฟา้าจะดับยายหนูทำความสะอาดบ้านเลยไปเจอสิ่งนี้ กระบ,บ,บวยนี่ว่าพี่น้องกระบ,บวยไอเงาะย่าห,หนูเห็ดเด้นี่กระบ,บวยตักน้ำทำจากกะลามะพร้าวนะคะเพราะว่ามันหอมหน้อพี่น้องเนาะจะพาไปตักน้ำนะคะนี่ย่าห,หนูไอ้ทำความสะอาดบักถ้าสวยถ้างามถูกใจยังไงบอกยายหนูด้วยนะคะขอบคุณนะคะโลโล กินเดีวอย่ากินอีกพี่น้องมันจะออกพีนก่น้องยายโนตักนังกินเดีวอย่ากินอีกพี่น้องมันจะออก เงาะยายหนูงามบอกพี่น้องมื้อนยายหนูบริปไสยพยฝนว่าไฟฟ้า,าจะดับยายหนูทำความสะอาดบ้านเลยไปเจอสิ่งนี้กับยายหนูเสือหมอบสู่ฟังยายหนูทำความสะอาดบ้านพี่น้องเมื่อี้บริปไสเด้อบอกสู่ฟังยังตียายหนูทำความสะอาดบ้านไปเห็นกระบ,บวยเห็นบอพี่น้องกระบ,บวยไอเงาะยายหนูเห็ดเด้นี่กระบ,บวยตักน้ำทำจากกระลามะพร้าวนะคะ เงาะยายหนูหน้ามบอกพี่น้องอหมอนียายหนูบริไปใส่พันวาไฟฟ้าจะดับยายหนูทำพอมสะอาดบ้าเลย่ปิเจอสิ่งนี้กบกินเดวอยากินอีกพี่น้องมันจะออกอา่านเลื่ปิดเจอเนาะพี่น้องตัานามเอียงน้อยหินจอยพองกระบวยเพันวา ทำจากกลามะพร้าวนะคะฝีมือไอง้งาะหรือว่าพ่อบ้านยายหนูทำพี่น้อถ้าสวยถ้างามถูกใจยังไงบอกยายหนูด้วยนะคะขอบคุณนะคะโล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 ทำจากกลามะพร้าวนะคะฝีมือไอง้งาะ หรือว่าพ่อบ้านยายหนูทำพี่น้างพี่เนะยายหนูตักหนังเงาะยายหนู้ามบอกพี่นอะเมื้อยายหนูบริปใสพันวาไฟฟ้าจะดับยายหนูทำความสะอาดบ้านเลยไปเจอสิ่งนี้กระบ้ากระโปงนี่ฝีมือไอเงาะยายหนูนะคะ ยายโนเสพภาพไปตักน้ำตากน้ำกินเงาะยายหนงามบอกพี่น้องหมอนยยายนนบริสุิใส่พันวาไฟฟ้า,ฟาจะดับยายหนทำควอมสะอาดบ้านเลยไปเจอสิ่งนี้กับหอมพี่น้องพ้าวของมะาพร้าวน้ำหอมนะคะทุกคนสวยงามมากฝีมือลนล้วน ทำจากกะลามะพร้าวนะคะฝีมือ,อาอ้งาะหรือว่าพ่อบ้านยายหนูทำพี่น้องคลิปไหนขอซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อขอสู้พี่นอ้นอ,อ,นนอ,งอ,นองฟังมามบอพี่น้องเก็บพนเก็บไปนนี้ตู่เอาอันนี้ตู่นนตโซ่ย้ายหนูเลยไปทำความสะอาดเด้อเจอือมเอามาบอกสู้พี่น้องฟังโอ้ยจีบไว tham gia kalamapao lưu bay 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 tham gia kalamapao ก็เฮ็ดได้ซ้ำน no ี่เละพี่น้องฝีมือฝีมือร์เฮ็ดได้ซ้ำนี่แหละีมือร์ไอเงาะย่อยเนโลโลโลใช่ไหมคะโลโลโลเก็บเพิ่นเก็บไปนิดตู้เอาไปนิดตู้โซ่ย่อยหนูเลยไปทำความสะอาดเด้อเจอเรื่อยมาบอกสุพี่น้องฟังโอ้ยจีบกระ buoy นี่มาพี่น้องกระ buoy ไอเงาะย่อยหนูเฮ็ดเด้ดนี่กระบวยตักน้ำ ทำจากกะลามะพร้าวนะคะอ่านด้วยปิดเจอเน้องพี่น้องตักน้ำเอ,อยียงน้อยหินจอยพองกระบวย y เป็นว่ารักกัโปูนี่ฝีมือไอ้เงาะยายหนูนะคะย่าหนูสิภาไปตักน้ำตักน้ำกินนพี่นอ ใช่โน,ตน,น,าาาน,น,น้ตักนังบวยนี่ทำจากกะลามะพร้าวหรือ่านด้วยปิดจืเนาะพี่น้องตักน้ำเอยียงน้อยหินจอยพองกระบ,บวย y ปนว่าหอมพี่น้องกินเดาจะกินอีกพี่น้อง มันจะออกหอมพี่น้องกินเดาอย่ากินอีกพี่น้องมันจะออกนี่บานย่าหนูเอื่นกระปภาษาไทยเรียกกะลามะพร้าวนี่กับไม้ฟีมือของไอ้นี่ บานย่าย้หนูเอื่นกับปภาษาไทยเรียกกะลามะพร้าวนี่กับไม้ฟีมือของไอบ้บวยนี่ทำจากกะลามะพร้าวหรือว่าตะลอลรื่อเรอเอคลิปแล้วขอซ้ำนีดเด้ยพี่น้องเด้อขอสู้พี่น้องฟัง งามบอกพี่น้องพี่น้องถึงบองงามก็เฮ็ดได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องฝีมือฝีมือร์กเฮ็ดได้ซ้ำเนี่ฝีมือร์ไอเงาะย่อยเนาะเก็บผลเก็บวันนี้ตู้เอาวันนี้ตู้โซ่ย้ายหนูเลยไปทำความสะอาดเรือยเจอเลยมาบอกสู่พี่น้องฟังโอ้ยจะกินหอมๆเพราะว่า,วากะลามะพร้าวนี่เป็นกะลามบา โนตักหนะังหอมพี่เนอะทำจากกะลามะพร้าวนะคะฝีมืออายเงาะหรือว่าพ่อบ้านยายหนูทำพี่เนอะยายหนตักหนังพี่นนองนะถึงมงงาม เฮ็ดไดซัมนี่แหละพี่นอ้องฟีเมอฝฟีเมอด้เห็ดได้ซัมเนียฟีเมอไอเงาะย่าะกบวยน่พี่น้องกระบวยไอเงอาะย่หนูเห็ดเด้เนี่ระบวยตักน้ำทำจากกะลามะพร้าวนะคะกระบวยกินหอมๆเพร่าวะ กะลามะพร้าวนี่เป็นกะลามะพร้าวถ้าสวยถ้างามถูกใจยังไงบอกยายหนูด้วยนะคะขอบคุณนะคะโลโลเพราะมันหอมน้องพี่น้องเนาะจะพาไปตากน้ำนะคะนียายหนูไอทำความสะอาดบ้าน